สวัสดีครับ มาแบบเรียวๆครับวันนี้ อันนี้สาวน้อยวัย 7 เดือนครับ สาวน้อยวัย 7 เดือน ลูกสาวเพชรแชมป์ครับ กับแม่ประกายแก้ว แม่ก็อยู่ที่คอกนี่แหละนะครับ แม่อยู่ตรงนู้นครับ ตัวนู้นแม่เขานะครับ อันนี้เป็นพี่ชายแม่เดียวกันพ่อเดียวกัน พี่ชายนี่ประมาณ 21-22 เดือนละนะครับ อันนี้เป็นน้องสาวตัวสูงมาก สูงคิดว่าน่าจะแตะ 130 แล้ว เดี๋ยวให้เทียบดู เดี๋ยวเทียบกับน้องให้ดู นี่ครับ นี่ครับ ดู น่าจะประมาณ 130 ได้นะ เพราะว่าน้องสูง 142 นี่ครับ อันนี้เป็นพ่อเพชรแชมป์ เพชรแชมป์นี่เป็นลูกของก้าวเจริญนะครับ แล้วก็อันนี้แม่เขา มาดูแม่เขา นี่ครับ แม่ประกายแก้วครับ เป็นอุทัยร้อยนะครับ สูง 145 ครับ อันนี้ดูชัดๆ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นสังกัดวงเดือนฟาร์มนะครับ วงเดือนฟาร์ม ไปดูได้ที่เพจนะครับ วงเดือนฟาร์ม วงเดือนฟาร์มนี่ก็อยู่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับ บ้านสะแบง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรนี่ครับ เดี๋ยวให้เทียบดู <coughs> ให้เทียบดูชัดๆ ความสูง นี่สูงมาก ขาหลังนี่สูง 7 เดือนครับ 7 เดือน สังกัดวงเดือนฟาร์มครับ อุดรธานี เดี๋ยวให้ดูอีก นี่ ดูกันมุมนี้ นี่ครับ ความสูงความสวย ตัวเมียนะครับนี่ 7 เดือน เจ้าของบอกว่าแบ่งอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ที่คุยกันน่าจะประมาณขีดนะครับ นี่ดูเทียบกับแม่เขานี่ครับ เทียบกับแม่ แม่นี่ได้ลูกมาแล้ว 3 ตัวนะครับ ได้ลูกมาแล้ว 3 ตัว ตัวนี้ตัวที่ 3 แล้วก็ตอนนี้สถานะแม่ท้องบ่าวหัวแก้วครับ เป็นสายเผือกนี่ครับ ดูเทียบกับแม่เขาเนี่ย ดูเลย สาวน้อยครับ วัยแค่ 7 เดือนครับ ความสูงนี่ 130 คิดว่าไม่ขาดครับ ดูจากสายตา 130 ไม่ขาด ลูกสาวเพชรแชมป์กับแม่ประกายแก้วครับ เกิดจากการทับจริงนะครับ นี่ไม่ได้เทียมนะครับ ทับจริง ประวัติชัดเจนครับ ตัวนี้เป็นลูกคอก ผมก็ได้พาไปหาพ่อของเขานะครับ พาแม่เขาไปหาพ่อเขานี่ดูเลย สูงใหญ่ยาวมากครับ เผื่อมีคนอยากได้ก็ติดต่อที่วงเดือนฟาร์มนะครับ วงเดือนฟาร์ม เดี๋ยวยังไงสอบถามเบอร์โทรมาได้ เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ให้ครับ เผื่อมีคนชอบเขาบอกว่าแบ่งอยู่นะครับ พอดีเจ้าของตัดหญ้าอยู่นะครับ นี่ สวยงามครับแม่เขา โอเคครับ